สวัสดีจ้า เอฟซี คุณแม่ละมุล ชาแนล มื้อนี้มีคลิปดีๆ มาฝากด้วยค่ะ
ป่ายางเด้อ ถางป่ายาง
มาถางป่าหญ้าป่ายางเด้อพี่น้อง ต้นใหญ่บ่เฒ่าบุญ เจ้าว่า
ต้นใหญ่
ต้นงามบ่เฒ่า งาม งามบ่
งามคือยายผู้คนปลูกไว้
<laughs> ยายคือผู้ถางหญ้าติเฒ่า <laughs> ต้นใหญ่อีหลีว่ากอดดูเฒ่าบุญ <laughs> มากอดต้นใหญ่ๆ ดูเฒ่าบุญ <laughs> พุ้น พุ้น ต้นพุ้น ต้นพุ้น ต้น
ป่าหกบ่ทันฮอด
พี่ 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 พี่
ถางป่ามันฮอดก่อน
งามบ่พี่น้อง ยางยายมุนเด้อค่ะ มื้อนี้มาถางป่าหญ้า ป่าหญ้าในยางเด้อค่ะ มากับเพื่อนสมบูรณ์ เพื่อนมาเฮ็ดซอย เอาหัวขึ้นเนี่ย เอาหัวขึ้นอีก เอาขึ้นทางหน้า เสยๆ หน้าขึ้น เออ จังซั่นล่ะเว้ยเนาะเธอ เงยหน้าขึ้นเนี่ยเธอ บ่เคยพ้อยางงามปานนี้เด้อค่ะเด้อ กอดบ่หุ่ม
มากรีด มากรีด กรีดยาง
มาเด้อ มาเบิ่งเด้อค่ะ คุณไพบูลย์ ยางงามงาม บ่เคยพ้อเคยยางงามปานนี้ ป๊าด ยางมางาม ถางมื้อนี้ได้บักหลาย มาเด้อพี่น้อง มาเบ้อ มาเด้อ อยู่นายายมุนเด้อค่ะนี่ ป่าอ้อย อันนี้ป่ามันเด้อค่ะ มันเยอะแยะเลย <laughs> หม่องนี้ป่าอ้อยเด้อค่ะ อ้อยบักงามใหญ่เลย บ่หก หกแต่ขอกๆ มันทางในบ่หก
หกเคีย ผู้ใดตายไปเป็นเคียเนาะ
มาเกี่ยวไว้นี่วะตี ตาไล่บ่น้อ มาเกี่ยวไว้นี่วะตี <laughs> อยู่แห่งหนตำบลใดน้อ ตาไล่ก็เลย ตายแล้ว ปลูกยางไว้ให้ลูกให้เมีย มาเบิ่งเด้อพี่น้อง มาเบิ่งป่ายางงามเด้อ ต้นบักย้อย บักงามเลย ยางมืดอื้อคือ จอดกันเด้อค่ะ จอดกันแล้วต้นมัน บ่กรีดจักเทื่อ จอดกันแล้ว ป่ายางจอดกันแล้ว หญ้าก็บักหลายเลย ได้มาถางหญ้าอยู่นี่ สิเป็นลมแล้ว <laughs> มาเด้อค่ะพี่น้อง มาเบิ่งยางงามเด้อ บ่ทันได้กรีดอยู่ ยางยายมุนงามงาม บ่เคยพ้อยางงาม หกป่าหก ปีนี้เลยมาถางสละบาดนี่ มาถางยางงามแล้ว ถางหญ้าแล้วค่ะ หญ้ามันหกแฮง 10 ปีแล้ว
ซอยแน่
มาถางหญ้าเด้อพี่น้อง มาถางซอยยายบุญแน่เด้อ <laughs> บ่เคยพ้อยางงามปานนี้ บ่ได้มาเบิ่งโดนละ 10 ปีค่อยมาเบิ่งนี่ กอดก็บ่หุ้มแล้ว คุณไพบูลย์นะเบิ่งยางงามเด้อ เจ้าบ่มาบ้านจักเทื่อ คุณยายละมุลถางหญ้าสิเป็นลมแล้วเด้นี่ อ้าว เท่านั้นเนาะค่ะ มื้อรุ่นมาเจอกันใหม่ก็ได้เนาะค่ะเนาะ สิพามาเบิ่งยางงามอีก <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย